ค่ะ
รอสักครู่นะคะลูกค้ารอต้มยำ
ได้เลยค่ะแม่ค้าขายอะไรคะ
ขายน้ำซุปกับขายปลาแล้วขายมีอะไร ขายสีอะไร
อ๋อ ขอราดหน้าหนึ่งถ้วยนะคะ
ขอราดหน้าถึงถ้วยได้เลยจ้า สดสดจ้า
ได้ค่ะ รีบทำนะคะหิวแล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้วค่ะท้องร้องโจกๆแล้วเนี่ย
แล้วทำอะไรแล้วเอาอะไรอีกคะ มีน้ำซุปมีอะไรเลือกค่ะ
อันนี้เหรอคะนี่คืออะไรคะ
อืม
โอ้หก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 นั่นอย่าพิง
เอ่ออันนี้
มันล็อกไม่ได้นะลูกนะร่วงแล้วนะเก็บมาค่ะ
ได้ได้ได้ อันนี้ก็จะเป็น
คุณแม่ล้างก่อนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ยหกลูกอย่าแทงอย่างนั้นสิคะ
อันนี้ก็จะเป็นถั่วค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม
หกแล้วนะ แอดมิดอีกแล้วคนสวยของแม่ อึยอึยอึยอันนี้คนไข้หรือหรือเปล่าคนไข้หรือเปล่าฮะป่วยเหรอไม่ใช่คนป่วยไหมเนี่ยฮะ ซนขนาดนี้ฮะ เออคุณพ่อก็มาด้วยดูการ์ตูนนะคะ ไม่มีวิวอะไรเลยอยู่ข้างนอก ตาเอ๊ะ
ครับ พ่อเล่นกับหนูหน่อยได้ไหม